ผมให้ 10 นะ ผมเป็นแฟนเกมมาก่อนนะฮะ แล้วก็ได้เล่นเกมหมดทุกตัวนะฮะ แล้วก็อันนี้มันเป็น universe ขยายที่สนุกมากครับ
ผมให้ 9 เลยเพราะว่าลุ้นระทึกแล้วก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความเป็นแบบ jump scare ด้วยอะไรด้วยชอบมากๆครับ
ให้9เต็ม10จริงๆให้10เต็ม10เลย
แต่ว่าให้9เลยค่ะ เพราะว่าอีกแวบนึงคือแอบกลัว
เพราะว่าจริงๆพี่ไม้นั่งปิดตาอย่างนี้
ใช่ แต่ว่า
สำหรับคอเกมชอบมากเพราะว่ารู้ว่ามันเป็น universe ที่ใหญ่ขึ้นมีเรื่องราวที่มากขึ้นแต่มี reference จากของเดิม ใครที่เล่น Home Sweet Home มาก่อน ภาคแรกภาค 2 นะครับ ชอบแน่
สนุกมากค่ะ โดยส่วนตัวเป็นคนเล่นเกม Home Sweet Home อยู่แล้ว เพราะว่าชอบเกมนี้ แล้วก็พอมาดูก็ประทับใจค่ะ ชอบมากๆ
นี่คืองานที่ปั้นโดยบริษัทไทยที่ไปไกลแบบอินเตอร์ มี CG ไทยที่เทียบชั้นอินเตอร์ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ทำนะฮะ แล้วก็อยากให้มาดูกันครับ Home Sweet Home ครับ